ฮะอ่ะแล้วเหรอ
วันนี้มากันเยอะใช่อัดแล้ว
วันนี้พาน้องพิมพ์นะครับ มาทานข้าวนะครับ ของเด็ด ของเด็ดย่านราชประสงค์
ใต้
ใต้เกส
เกสร
รจะบอกทุกคนอ่ะ ทุกคนจะคิดถึงข้างบนหมดเลย แต่จริงๆข้างล่างมันจะมีร้านเนี้ยน้ำเต้าหู้น้ำขิง
ร้านโต้โต้อะโต้ โต้
เออ แล้วก็มีร้านเขียงอยู่แล้วนี่ร้านนี้ก็เด็ดเดี๋ยวก็ต้องกินนี่มัทฉะมัทฉะ
ใช่ร้านเขียงร้านไหนไหนไหน สรุปว่ากินกี่ร้านนะสามร้าน
กินหมดกินหมด
ร้านร้านนี้ด้วยมัทฉะนี้ก็อร่อยเหรอ
มัทฉะก็กินเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแต่ว่าเขียงเราไปสั่งไว้แล้วเราก็เดินมาสั่งน้ำค่ะหน้าใหญ่เบ้อเลยขอโทษ
เดี๋ยวเดี๋ยวสั่ง สั่ง ใช่ ใช่ ใช่
ยูโต้นะคะก็คือแบบว่าออกแนวแบบเพื่อสุขภาพนิดนึงน้ำลำไยน้ำเต้าหู้น้ำขิงแต่อันนี้ต้องจักรพรรดิแบบนี้
แนะนำแนะนำอันนี้ recommend recommend
อ๋อ พี่ปุ๊กกินไหนนะพี่ปุ๊กสั่งไหนนะอันนี้เหรออ๋อนะคะแล้วก็มีแบบที่เป็น
นี่อี
milk series แล้วก็อะไรแบบนี้มีทั้งเต้าหู้น้ำลำไยน้ำขิงซึ่งเขาบอกว่าขิงเขาเผ็ดอยู่นะแต่ว่ายังไม่ได้ลองค่ะไม่ต้องใส่ถุงค่ะนี่ไงของพี่ฟุกอันนี้โทษที
อืม ไม่ต้องใช้ ถูกอะไรนะตรงปกตรงปกไม่
อันนี้ ตรงปกตรงปก
ตรงปก
แบบถ้วยก็มีนะแบบถ้วยแบบถ้วยแล้วก็ถ้วยแล้วก็ถ้วยเอ้ยเขามีแบบฟองเต้าหู้
อ๋อ
ด้วยอ่ะ
อุ้ยขอบคุณครับ
ปกติไปร้านทั่วไปฟองเต้าหู้ไม่หาง่ายๆนะ
อุ้ย
ระวังลวกหลุดมือ
อ่ะ อ๋อพี่พี่
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ น้ำเสร็จนะคะก็มาถึงร้านอาหารนะคะร้านชื่อร้านเขียงค่ะก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนอกจากจะนี่อาหารมาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทั้งนี้ อ่าพิมพ์สั่งอะไรนะ
แต่ของพิมพ์อ่ะเดี๋ยวก่อนผมต้องมาหยิบนี่ก่อน พริกน้ำปลา สิ่งสำคัญจริงๆไม่ได้มากินข้าวมากินพริกน้ำปลา
ฮะ
<laughs> พี่ฟุ๊กสั่งอะไรอ่ะ
สั่งเป็นหม
สับูสับ
เอ่อคั่วพริกคั่ว
ไอ้นี่ป่ะเอ่อหมูกรอบ
หมูกรอบครับ
ของพิมพ์เป็นซุปเปอร์โคตรหมูคือหมูสับหมูยอแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะกุนเชียงเอาไปทำกะเพรา
แต่อันนี้เราสั่งข้าวน้อยนะครับต้องต้องดูก่อนอันนี้เราสั่ง
เออ เป็นคนสวยก็คือสั่งข้าวน้อย
เราสั่งข้าวน้อยแต่จริงๆไม่ใช่อะไรเราจะได้กินอย่างอื่นเดี๋ยวเราจะกินอย่างอื่นกันอีก
เพราะว่าฉันมีนี่ด้วยแล้วเดี๋ยวยังจะมีไปชาเขียวเนี่ย
ชาเขียวอีก
ค่ะมื้อนี้นะคะน้ำเต้าหู้ ข้าวและพริกน้ำปลา อย่างแรกเลย <laughs> ฉันเป็นคนไทยฉันเกิดที่กรุงเทพ โตที่นี่ทำงานที่นี่และจะตายที่นี่คือต้องกินพริกน้ำปลาให้มันรู้เรื่อง อืมนี่แหละค่ะ ก็จะเด็ดๆแบบนี้นิดนึงข้าวที่นี่เป็นข้าวขาวนะคะไม่ใช่ข้าวกล้องแต่ก็กินได้ค่ะเกิดที่นี่ตายที่นี่เหมือนกันนะคะ ทำไมจานพี่ฟุกมีไข่ดาว
ฮะ
ทำไมจานหนูไม่มีอ่ะ
สั่งสิจ๊ะ
นี่คือพี่สั่งเพิ่มเหรอ
สั่งเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
หรอ
เพิ่มเพราะพี่กินมื้อเดียวไงพี่กินพี่เป็นคนกินมื้อเดียว
แล้วก็ไม่บอก พี่กินสามมื้อก็ต้องมีไข่ดาวสามฟองมัน แต่อันนี้คือไม่รู้คือร้านเนี้ยเพิ่งมากินครั้งแรก
สั่งเพิ่มได้
อ๋อต้องสั่งเพิ่ม
เพิ่มได้แบบเดียว
เมื่อกี้นะคะพอทานข้าวเสร็จนะพี่มาลิบหยิบลิปขึ้นมาเติมพี่ฟุกบอกไม่ได้พี่ฟุกหยิบอันนี้ขึ้นมาสู้ อะไรอ่ะแท่งสีเงิน
ลิปแม็กครับรุ่นใหม่เป็นลิปเรียกว่าเหมือนเป็นลิปชิ้นเปลี่ยนสีตาม ค่า พี เอช แล้วที่สำคัญคือมันให้ความชุ่มชื้นแบบ ว้าวมากเพราะเอาจริงๆปกติอ่ะ มันไม่มียี่ห้อไหนชนะสุขุได้
อันนี้ชนะเหรอ
นี่คือ ไม่ไม่ไม่มันไม่ได้ชนะแต่คือมัน มันดีแบบ
อันอันนี้คือเทียบกับรุ่นที่เป็นตลับหรือเปล่าพี่
ดีแบบ ใช่
นี่เทียบรุ่นตลับเลยเหรอ
ใช่
อุ้ยแต่เป็นแบบแท่ง
แล้วมีสี
สะดวกอีก
เพราะว่าเพราะว่าซุกขวดดันดันไม่ผลิตแล้วรุ่นที่เป็นแท่ง
อ่า
เออแล้วปรากฏว่าเราก็ลองไปทั่ว พูดจริงๆลองหมดเลย
อืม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 
อะไรว่าฮิตว่าดีปากชุ่มชื้นแต่นี่คือแบบ
อ๋อ อ๋อกี่บาทกี่บาท
อุ้ยถามยากอีกแล้ว
คำถามที่ยากที่สุดเลยพี่ฟุกคือซื้อมากี่บาท
ไม่ไม่จำไม่เป็นคนไม่ได้แต่หนึ่งหนึ่งนิดเดียวหนึ่งนิดเดียวนิดเดียวจริง
พันหนึ่งพันถึงเกินไหม อ่าเกินพันมานิดหน่อยมีกี่สีคะพี่อันนี้สีส้มใช่ป่ะ
ๆเยอะมากมีมีแต่สีที่แนะนำขอแอบแอบโฆษณาในเพจก็คือให้เขาไปดูในเพจนะครับแนะนำไว้สองสี
อ่า
มีส้มกับชมพู
ส้มชมพูอุ้ย
แต่เดี๋ยวจะลงเรื่อยๆเพราะว่ามันดีจริงๆมันดีแบบ โวแบบเฮ้ยมากมากแบบมากมาก
กีส กระตุ้นต่อมเลยอ่ะ
จริงๆไม่ว่าปากแบบปากแห้งปากลอกอะไรอยู่คือ
คือจริงๆแล้วมันคือลิปมันลิปบำรุงลิปบำรุงไม่ใช่ลิปสติกเอ
บำรุงที่มีสี หน่อยนึง้เอ้าก็ดูดิมันมีแบบ
ย อ่าอ่าจะจะลิปปากจืด
หน่อยนึงกำลังแบบกำลังดีเพียงแต่ว่าใครจะอยากได้โทนไปทางไหนแค่นั้นเอง
ๆโอ้ย
เฮ้ย
ข้าวเสร็จนะคะก็ มาต่อที่ร้าน
ต่อนะครับเราไม่หยุดหย่อนนะ
ไม่หยุดพี่ฟุกไม่หยุดนี่เมนูที่สามพี่ฟุกเอาพี่เอาอะไร
ก็คือเป็นมัทฉะแต่อุ้ยกินมัทฉะอะไรอ่ะแย่แล้วอ่ะ
อันไหน มัทฉะก็เยอะอยู่นะ
เอ๊ะมันมีจำไม่ได้แล้วมันมีนมอื่นที่ไม่นมวัวไหมครับ เออเออใช่ไหมอ๋อแต่แต่มีชาใสนี่
มีนมแมว นมกระรอก ไหน
นี่ไงชาเขียวมะนาวนี่ไงสัดส่วนทองคำจ้าเออเออเอออันนี้ลองนี้ดีกว่าใช้มะนาวสด
ไหนชาใส สัดส่วนทองคำ อะไร ตลกสัดส่วนทองคำ
ใช้มะนาวสดเดี๋ยวนะแก้วก็คือเล็กกลางใหญ่อย่างเงี้ยหรอ
น่ารักนะ
ร้านน่ารัก
อันนี้คือแบบขายชาด้วยเหรอคะ โอ้โหจัดแบบว่าน่ารักเชียว อยู่ขายอุปกรณ์โอ้มีที่นั่งสองที่พอดี เจาะเลยค่ะ แก้วใหญ่ดี โอ้ใช่เดี๋ยวนี้เขามีเหมือนเป็นเยื่อกระดาษข้างในนะคะ กันไม่ให้น้ำกระเด็นออกมาใช่ไหม อืมขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะเสิร์ฟ
โอ้ยเวอร์จริงๆแล้วนี่ก็นั่งเฉย
<laughs>
ๆไม่กินไง
ทำไมอ่ะ
เนี่ย
ชาเขียวเป็นเป็น
ไม่กิน ไม่กินมะลิ
มะลิอ่ะเอาใหม่
แบบน้องไม่ผิดนี่ไม่ผิดเองไม่ว่าอะไรเขาแต่
<laughs> น้องคะพี่เขาแบบว่าไม่ได้จริงๆ
เอ้าเราต้องกินอะไรอ่ะ
ชานม นี่ไงมัทฉะมัทฉะ
แล้วมันจะยังไงครับเป็นฝรั่งหรือเป็น
แก้วที่สองของพี่ฟุก
การที่เราทำไมมันเล็กลงอ่ะเล็กลงแต่แพงขึ้น
มัทฉะ
<laughs> อ่ะรู้รู้
ไหน โอไหม
โอเค
สรุปก็คือต้องกินเมนูมัทฉะแหละจะมาชามะลิไม่ได้
มัทฉะแต่เป็นเออใช่เป็นชาเขียวไม่ได้อย่าสั่งชาเขียวเพราะชาเขียวส่วนใหญ่เป็นมะลิ
อ๋อ ส่วนหนูก็กินน้ำนมเต้าหู้ <laughs> ร้านข้างๆ
ยังไม่หมด แต่นี่คือปลาไป
แต่อันนี้พี่ก็ทอดทิ้งมาแล้วนี่แล้วนี่แก้วน้ำเปล่ามีพี่ฟุกมีสามแก้ว
ทิ้งอ่ะแล้วก็นี่ไง เออ
ไปถนนนะเกสรกับเซ็นทรัลเวิลด์มันโล่งไหมตอนนี้หกโมงเย็นนะ
ใช่แปลกมาก
หกโมงเย็นนะ ตลกมากหรือมันไปอุดกันอยู่ตรงนู้นแล้วมันไม่ปล่อยมาโอ้เกสรนะคะ ราชประสงค์นะคะเฮ้ยทำไมอ่ะเป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไง สรุปเลยรู้ไหมคะวันนี้ของเราอ่ะมันลงเอยอยู่ที่ที่บรรทัดทอง และนี่นางไปซื้อกระเป๋ามา จุ่มพี่ฟุกอ่ะจริงๆพี่ฟุกไม่ได้ซื้อกระเป๋าแต่ว่าถ้าถ้าซื้อกระเป๋าอ่ะมันจะให้จุ่มลาบูบูหนึ่งตัว
จุ่ม ไม่ ไม่ได้อยากได้ เออ
พี่ฟุกอยากได้ลาบูบูพี่ฟุกก็เลยจุ่มกระเป๋ามา
ฮะ
สรุปซื้อกระเป๋าจุ่มลาบูบูอะไรวะงง
ไม่ก็คืออยากจุ่มลาบูบูต้องซื้อกระเป๋าก็เลยก็เลยซื้อกระเป๋า
อยากจุ่มลาบูบูใช่ไหมก็เลยได้กระเป๋ามา
ไม่หนึ่ง
แล้วมันบ้ามากแล้วอยู่ๆเราก็มันลงเอยกันอยู่ที่บรรทัดทองได้ยังไงตอนนี้สี่ทุ่มครึ่ง
บรรทัดทอง เออพอเริ่มหิวนิดนิด
สี่ทุ่มครึ่งฉันยังอยู่บรรทัดทองชีวิต
ยังไม่ปิดนะครับ
โนชีวิตผู้สูงอายุมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะคะมันเป็นควรสี่ทุ่มครึ่งหลับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เพราะว่าเธอตื่นกี่โมง
พี่ฟุกดูนี่พี่ฟุกดูนี่
เธอตื่นกี่โมง สีอ๋อ
สี นี่
เออเออสีเหมือนจริงว่ะ
สีเก้าอี้เหมือนสีกระเป๋าลิโมว่าเมื่อกี้ที่ดูในช็อปเลยเนาะ
เออ เออไม่แล้วจะบอกว่าแต่แต่ช่วงที่พี่จะมาครับจะเป็นจะเป็นจะเป็นบรรทัดทองช่วงจะเป็นบรรทัดทองช่วงต้นนะครับส่วนใหญ่เขาจะชอบไปตรงนู้นแต่จริงๆจะบอกว่าแถวเนี้ยตรงต้นต้นเนี่ยอร่อยมากโดยเฉพาะร้านอ้วน
เป็น ช่วงต้นช่วงต้น กลับมาอีกแล้วนะคะกับร้านอ้วนนะคะเนี่ยคือเดินจากที่จอดรถปุ๊บปึ้งถึงร้านอ้วนแล้วร้านอ้วนมันปิดห้าทุ่มไง
ห้าทุ่ม
ก็เลยอ่ะได้กินนะคะ
ได้กินวันนั้นไม่ได้กิน
ก็คือเป็นร้านปังปิ้งให้ดูก่อน น้องยังปิ้งอยู่เลย อืมกรอบๆเกลียวๆมีเครื่องดื่ม
แนะนำก้อนนะครับก้อน
แบบก้อนนะอ่ะไป แล้วก็เมนูคือเมนูใหญ่มากอ่ะเมนูแบบ เยอะทุกอย่างไปหมดเลย
ไปดูรูปเจ้าของร้าน
รู้เจ้าของรู้เจ้าของร้านอยู่นะ
กลัวเขาแกะออกมากถ้าเขาแกะออกนี่ร้องไห้
สวัสดีค่ะ เจ้าของอันนี้คือพี่มาตรวจพี่มาตรวจกิจการเนาะ
รูปเจ้าของร้านก็จะอ้วนๆนิดนึง
อุ้ย เฮ้ยสมัยแต่ก่อนพี่มีแก้มเนี่ย เฮ้ยพี่ฟุ๊ก
อุ้ย
แตกต่างเลยอะ
เห็นนะ
เฮ้ยพี่ตอนนี้นี่อันนี้คืออะไรเอาเทล่าบวก
ทุกอย่าง
ทุกอย่างโอ้ยตอนนี้เออใช่ตอนนี้ดูหน้ากลมเลยอะ
ใช่
ต่างเลยอะ แต่ผมสีเดิม
ผมสีเดิมสิจะเปลี่ยนได้ไงเป็นชัดชาตินะ
ข้างบนข้างบนคุณชัชชาติ เออนี่คิดดูแล้วกันว่าแข็งแกร่งพอกันธานอสกับชัชชาติใครจะ
เอาเอา
เอาโต๊ะไหนดีโต๊ะฝั่งนู้นก็ได้น้องเขาเช็ดตรงนี้ดิเออแล้วโต๊ะนี้แล้วกันโต๊ะนี้มีน้ำมีเนิมโต๊ะเบอร์สามนะคะอ่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสั่งอาหารกัน
เออ
อืมขอซูมกระเป๋าใหม่โอ้ยกระเป๋าโอ้ยแสบตาโอ้ย
โอ้โห
โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ดึกดึกกินน้ำส้มน้ำส้มน้ำนางเอกคนสวย
เหมือนจะดีน้ำตาลเพียบ
<laughs> มาแล้วมีโต๊ะเราโต๊ะเดียวเพราะฉะนั้นลงโต๊ะเราแน่นอนขอบคุณค่ะ ส้มสองไข่ ทาดา อืมใส่มานูนมากนูนมาก อันนี้น้ำตาลก็คือร้านนี้ตรงนี้ตรงที่นี่ค่ะเขามีน้ำตาลวางไว้ให้เราด้วย
เฮ้ยแต่อันนี้อร่อยแล้วเท่านี้อร่อยจริงๆจุดเด่นของเขาคือไม่ได้แบบใส่อะไรให้มันเวอร์เกินไป
ถ้ามันไม่พอเราก็ จริงเหรอ เหรอ
มันแบบละมุนละมุน
จริงอ่ะ
เพราะบางที่อ่ะเนยก็เยอะบางที่น้ำตาลเยอะมันก็แบบไม่ลงตัวแล้วที่สำคัญคือที่นี่ย่างด้วยเตาถ่าน
แต่มัน
แล้วก็ขนมปัง เด็ดมาก
แต่กลิ่นเสียงน้ำตาลมันเย้ายวนนะพี่
เนื่องจากว่ามีเพื่อนที่ทำโรงงานแป้ง
อ๋อ
บอกว่าเนี่ยแป้งดีมากแป้งทำขนมปังดีมากแบบ
อ๋อเหรออันเนี้ยเหรอ คือเขาเคยมาทานที่นี่แล้วเขาบอกดีมาก
ใช่ใช่ใช่เป็นเพื่อนต่างชาติ
อ๋อเหรอ
เออแล้วเนี่ยมีขนมปังขายด้วยสามารถซื้อกลับได้
อ๋อ อ๋อ
แต่กินกินที่นี่ดีกว่า
ระหว่างที่พี่ฟุกเขา search ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต
ไม่มันน่ารำคาญอ่ะมันเหมือนกับแบบ
มื้อดึกของเรา
ทำไมวะทำไมหาไม่ได้อ่ะ เพราะตอนเนี้ยมันไม่ใช่ มันคือเดือนกรกฎาใช่ไหมล่ะ
อืม พี่ฟุกกำลัง search ข้อมูลลดลด ลดราคารถยนต์ลดราคา
ใช่วอลโวมันลดราคาแต่ปรากฏว่า Google น่ะจำไม่ได้เลย
อืม
แบบ
ทีเนี้ย ชิ้นที่เนอะมันเยอะๆอยู่ตรงนี้
เอ้า เฮ้ยแล้วปรากฏว่านึกว่าพิมพ์อยู่เฉย
เปล่าพิมพ์ถ่ายวิดีโอไปด้วย อืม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  มันไม่ยากอยู่แล้วหรอมันแค่นี้เอง อืม อร่อย คืนนี้จบลงแล้ว bye bye ไปด้วยชิ้นสุดท้าย